สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ เอส เอ็ม Gamer ที วี นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นสอนน้อง เล่นนะครับ พี อี นะครับ โอเคไปตัดไม้อยู่ไหนไปตัดไม้ตัดไม้เป็นไม้ตัดไม้ ขุดทองกัดตุ้ยตุ้ยตัดไม้ตัดไม้เออ บอกตัดไม้ไปตัดไม้สิ
ได้ได้
หัดเล่นหัดเล่นหัดเล่นไปตัดไม้
ไม่ตัดแล้วมันเพี้ยจริงเลย
เฮ้ยไปตัดสิเออไม่ตีแล้วก็ได้ ตัดสิไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ตัดใบไม้บอกตัดไม้ เอาไปฆ่า creeper ก็ได้ไปไปฆ่า creeper ไปฆ่า creeper นูนูไปฆ่า creeper ก่อนเร็วไปฆ่าเองก็ได้กันนะ เร็วไปฆ่า creeper เร็วเร็วเร็ว กระโดดลงน้ำไปฆ่าเลย บอกกระโดดลงน้ำไปฆ่าเลย กระโดดลงน้ำไปฆ่าสิไป
เฮ้ยเดี๋ยวจมน้ำ
บอกว่าไปฆ่า creeper ให้ดูหน่อยสิ หน้าตายหาเลยครับผม โอ้ย โทรศัพท์ตก ฝึกฝึกพี่พี่มา หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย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  หน่อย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  หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย โอ้ เออเออ โอ้ ลงมาลงมาอืมอืม มาฝึกไฟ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 เย้ชนะเว้ย โอ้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 กระตุกกระตุก ร้องผมนี่หลุดเลย เข้ามาเข้ามา เข้ามาเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาของที่รังก่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ที่อยู่ในตัวไปแล้ว
ใครชนะ
มาเดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวโยนให้
ฮะ
เดี๋ยวโยนให้ อยู่นี่ เอาไป เอาไป
เอามา
เอาไป เฮ้ยนั่นเสื้อพี่ให้เอามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เอามาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ก็ตัวเองมีอะไรแล้ว เองมีอะไรแล้ว
เสื้ออย่างเดียว
เสื้อตัวเดียว เอาหมวกไป กกน เอ้ยกางเกงเองไม่ใช่กกน เอาไป
นายอะ
เอาไปรองเท้า ไปหมวก เอาไปโกโก้กางเกงอะ เอาหมวกทองไปหมวกเหล็ก ซื้อหมวกทองกางเกงทองไป นี่บุญ บุญ น้องผมลืมแนะนำ โอ้ย นี่กล่องเองอยู่นี่กล่องเอง กล่องเองอยู่นี่ มาเอาของไป
เอาอะไร
ของเอาไปให้หมดเลย นี่ของเอของนาย ของน้องของน้องผมเพนี่ เพเพ
ในเบียร์แล้ววะ
นี่ เดี๋ยวกินนะ
ดูดิเหรอ
โอ้ย ตายเร็ว เดี๋ยววนเดี๋ยวเดี๋ยว เลือดเหลือเท่าไหร่
หืม
เลือดเลือดเหลือเท่าไหร่
เลือดมัน
ไอสัตว์เต็มนี่วะ ว้าววิ่ง
ว่าจะเบียร์เหรอ
นิดหน่อย
ก็เราเต็มดู
เหลือครึ่งหนึ่ง ฝึกพีพีเลยก็ได้อ่อยให้ นี่ นี่ อ่อยอ่อยให้อ่อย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  โอ้ย yes day yes day yes day
ไม่เล่นนะ
โอ้ไม่เล่นเลยเหรอ ก็จบคลิปเกมแค่นี้นะครับ กดไลค์นะครับ และกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ น้องผมงอนเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว